ครับเราจะมาเริ่มทำกระเป๋า ใส่สตางค์ใบยาวนะครับใส่สตางค์ใส่เงินใบยาวนี่นะครับ เราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะครับขั้นตอนแรกก็คือ ให้นำเอา ชุดนี้ออกมาก่อนนะครับตัดตรงนี้แอปตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเตรียมไว้นะครับ แกะแบบออกมานะครับ จากในซองจากนั้นนะครับ ให้นำมาตัดนะครับตัดเพื่อแอปนะครับ สังเกตดูนะครับเราจะมีเส้นอยู่นะครับให้ตัดเผื่อไว้นะครับประมาณ 0.5 เซนนะครับ ตัดทุกตัวเลยนะครับตัดทุกแบบเลยนะครับทำทุกแบบเหมือนกันนะครับ จะเริ่มตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ครับการแอปครั้งนี้นะครับเราจะแอป จากด้านหน้านะครับเหมือนกับตอนที่เรา ทำวิธีการแอป ตอนแรกๆนะครับก็คือใช้ปลายเข็มสกิดแต่ตอนนี้เราจะใช้ อุปกรณ์ช่วยนะครับทากาวแล้วเราจะพับจากข้างหน้าตามเส้นที่เราเขียนไว้นะครับ ตอนนี้แยกชิ้นส่วนออกมาทุกชิ้นก่อนนะครับ ครับในแบบที่อยู่ในถุงนะครับ น้องแมวทั้งหลายเนี่ยนะครับผมทำไว้เผื่อตัดไว้หมดแล้วนะครับ ให้ตัดประมาณ 0.5 เซนนะครับ ครับตัดแบบนี้นะครับตัดทุกชิ้นเลยนะครับตัดทุกชิ้นเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับมีกี่ผืนในชุดนะครับ ชุดเนี่ยจะมีอยู่4แบบนะครับก็ตัดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ครับตัดออกมาแบบนี้นะครับจากนั้นก็คลิปนะครับเดี๋ยวเราจะคลิปอย่าให้โดนเส้นนะครับ ส่วนไหนที่เราจะพับนะครับเราก็จะคลิปพับนะครับ ให้ห่างจากเส้นแบบนะครับเส้นที่ร่างเขียน ร่างแบบนะครับประมาณ 0.1 นะครับ มิลนะครับ อย่าให้โดนเส้นนะครับ
ไม่มีกฎหมายก็บอกว่าเราจะต้องไปเพราะว่าเจ้าภาพคือ
ครับแบบนี้เลยนะครับคลิปนะครับไอ้ส่วนไหนที่ถูกทับนะครับเราก็จะไม่คลิปเห็นไหมครับตรงนี้เราจะไม่คลิปในเฉพาะส่วนที่เราจะพับนะครับ ที่ไม่ถูกทับนะครับอย่างเงี้ยในส่วนของนี้เดี๋ยวจะมีส่วนหัวเข้ามาพับอยู่นะครับเราก็ไม่คลิปเฉพาะส่วนตรงนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มขั้นตอนของการพับก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาคลิปกันต่อนะครับอุปกรณ์ช่วยในการคลิปนะครับในการพับคลิปในตรงนี้นะครับที่เราคลิปไว้นะครับก็มีครีมปากโค้งนะครับแล้วก็มีกาวนะครับเตรียมไว้เลยนะครับกาวจะเป็นกาวหลอดแบบนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับเราจะ สะกิดตรงส่วนที่เราจะพับนะครับสะกิดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็เริ่มพับ โดยใช้ ครีมปากโค้งพับไปตามเส้นเลยนะครับ แบบนี้ ครับจะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พับจนรอบเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำนะครับ ครับจะได้แบบค่อนข้างเนียบนะครับพอมองเห็นนะครับ ก็ค่อยๆพับไปเลยนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับนี่คือส่วนหัวนะครับ ทำเหมือนกันทุกชิ้นเลยนะครับทำวิธีการเดียวกันเลยนะครับใช้ตัวนี้ช่วย นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับเราพับไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็นำมาเชื่อมเป็นตัวนะครับ ก็สะกิดกาวในส่วนที่ เป็นส่วนที่เราจะเอามาต่อนะครับส่วนนี้ก็เป็นหัว นี่นะครับ ส่วนที่ลำตัวก็ ประกอบกับลำตัวนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ1ตัวละนะครับทำวิธีการแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ จนครบทุกตัวนะครับ ที่อยู่ในซองตรงนี้นะครับทำทุกตัวเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับก็คือน้องตัวนี้ นะครับทำทุกตัวเหมือนกันวิธีการเดียวกันเลยนะครับแอปลักษณะนี้จะง่ายนิดนึงนะครับ พอเราจะมองเห็นชัดขึ้นนะครับ กาวก็ไม่เหนอะมือมากมายนะครับเป็นกาวหลอดนะครับ พอแห้งแล้วสอยเย็บสอยก็ยังสะดวกนะครับไม่แข็งนะครับ